เอ มาหรือยังนะ สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะมีใครเข้ามาแล้วบ้าง น่าจะมาแล้วล่ะ โอเคโอเค เดี๋ยวก่อน <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะเมื่อกี้จะพูดว่าได้ยินภาพไหมได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะถ้าเกิดว่าภาพเสียงชัดเจนนะคะกด1ให้พิมพ์หน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าภาพเสียงชัดเจนกด1ให้หน่อยนะคะวันนี้มาไลฟ์อีกแล้ว นี่ บรรยากาศ ร่มรื่นแบบนี้อันนี้ออฟฟิศ Bravo นะคะ <laughs> วันนี้พอดีทีมโค้ชเรามีประชุมนะคะก็เลยแวบมาไลฟ์นะคะมาไลฟ์เดี๋ยวจะใช้เวลากับพวกเราไม่นานนะคะประมาณ10นาทีเนาะแล้วเดี๋ยวจะกลับเข้าไปประชุมแล้วนะคะ นี่เป็นไงออฟฟิศ Bravo ร่มรื่นดีไหมคะ โอเคกด1มาแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแสดงว่าภาพเสียงชัดเจนไปเราไปเลยดีกว่านะคะไปดู ทองคำกันเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปประชุมกันต่อแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างเมื่อวานทุกคนทองคำสวยมากบอกเลยนี่เดี๋ยวจะ พามาดูของเมื่อวานก่อนนะก่อนที่เราจะมาดูว่าวันนี้เนี่ยเราจะเทรดยังไงกันนะคะเมื่อวานเนี่ยโหข่าวใช่ไหม CPI แรงนะคะบอกเลยว่า CPI นี่ของเขาแรงจริงๆนะทุกคนอย่างที่พิมเคยทำคลิปไปเนาะที่ข่าวอะไรบ้างใช่ไหมคะข่าวอะไรบ้างที่เทรดเดอร์เทรดทองคำอย่างเราเนี่ยควรจะต้องระวังมีใครจำได้บ้างว่ามีข่าวอะไรที่พิมบอกลองพิมพ์มาหน่อยลองพิมพ์มาหน่อย ลองพิมพ์มาหน่อยค่ะ เรารู้เรื่องเทคนิคแล้วใช่ไหมคะเราก็ควรที่จะรู้เรื่องพวกนี้ด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะข่าวเนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับข่าวเลยนะคะก็อาจจะทำให้เราพลาดได้ในบางครั้งนะคะ มีใครจำได้บ้างมีใครจำได้บ้างคะว่าข่าวที่สำคัญสำหรับเทรดเดอร์ที่เทรดทองอย่างเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะต้องระวัง ลองพิมพ์มาหน่อยนะลองพิมพ์มาหน่อยระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพิมพ์จะ ดู เมื่อวานก่อนนะคะดูกราฟเมื่อวานพาทุกคนไปดูกราฟเมื่อวานก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานเนี่ยเรามีแผนเทรดกันอยู่นะคะพิมพ์เนี่ยวางแผนเทรดให้กับนักเรียนนะคะก็คือจุดแรกเนี่ยจะเป็น demand นี้ จุดแรกเป็น demand นี้นะคะแถวแถวแนวรับ ที่2340 อ่ะแนวรับตรงนี้ที่ 2340 นะคะก็มองว่าถ้าเกิดว่าราคามันสามารถที่จะยืนเหนือ 2340 ได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะแค่พักตัว นี่อาจจะแค่พักตัวแถวๆนี้แล้วก็พุ่งขึ้นต่อแบบนี้นะคะแต่พอดีเมื่อวานอ่ะมันไม่มีสัญญาณ confirm ให้เราเทรด buy เลยที่ 2340 โอเคไหมทั้งวันน่ะทองคำไม่ไปไหนเลยนะคะยึกยักยึกยักอยู่รอข่าวนั่นแหละนะคะแล้วก็ พอจังหวะที่ข่าวจะมาเราก็ไม่เทรดกันแล้วใช่ไหมแล้วก็เก็บมือแล้วก็ทับมือกันแล้วใช่ไหมพิมพ์ก็ทับมือเหมือนกันก่อนที่ข่าวจะออกนะคะมี TP ไม่ใช่มีออเดอร์อะไรก็คือปิดหมดปิดให้เรียบนะคะเพราะว่าข่าวแรงจริงๆนะคะสำหรับ CPI นะก็ปิดนะคะเคลียร์พอร์ตให้ว่างนะคะก่อนที่ข่าวจะออกทีนี้พอข่าวออกก็ทุบเลยนะคะเมื่อวานเนี่ย CPI ตัวเลขออกมานะคะทำให้ทองคำเนี่ยทุบนะคะซึ่งทุบลงมาค่ะทุกคนหลุดนะคะหลุด demand นี้ไปแต่ เราแคร์ไหมเราก็ไม่แคร์เราก็ไปรอที่โซนถัดไปนะคะเมื่อวานเนี่ยวางแผนไว้ให้นักเรียน2โซนนี้แหละนะคะ2โซนนี้แหละแจ่มๆเลยนะคะโซนล่างนี่ก็สวยแบบ สวยสุดๆอ่ะ2328จำได้เลย จำเลขได้เพราะว่าเลขมันสวย2328ถึง2318นี่ อ้าวทำไมไม่ถึง ทำไมไม่ถึง เดี๋ยวนะ เอ๊ะ อ่ะอ๋อรู้แล้ว <laughs> รู้แล้วเดี๋ยวนะ นี่2328จึ๊บจึ๊บ อ่ะนี่2328นะคะกรอบล่างเนี่ยนี่เลยโอ้โหตัวเลขยังอยู่นะคะเมื่อวานวางแผนไว้ให้นักเรียนเนี่ย2328ถึง2318โซนนี้เลยทุกคนแล้วราคาลงมาแล้วก็โอ้โหเด้งไป TP สวยมากนะคะแล้วราคาเนี่ยก็ลงมาอีกรอบนึงให้ buy อีกรอบนึงจริงๆเมื่อวานเนี่ย buy ได้หลายรอบมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครเข้าใจในการเทรดทองนะใครรู้พฤติกรรมทองนะเมื่อวานอ่ะ buy ได้หลายรอบมากรอบแรกตรงนี้นี่ปลายไส้ตรงนี้เลย รอบที่2ตรงนี้ นี่รอบที่2ตรงนี้โอ้โหรอบที่2นี่สวยมากรอบที่3ตรงนี้ เฮ้ยจริงๆตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนรอบที่4โอ้โห รอบที่5โอ้โหได้5รอบเลยนะเอาจริง เนี่ยเมื่อวานอะบายทองได้5รอบเลยนะไหนเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ก่อนนะคะ มีใครจำได้ไหมเนี่ยไม่มีใครพิมพ์มาเลยนะคะว่าข่าวที่เราควรจะต้องระวังมีอะไรบ้าง จำไม่ได้เลยหรอเสียใจอะเนี่ย สวยมากค่ะ นะคะหมายถึงฟิล์มไม่หมายถึงกราฟ โอเคสวัสดีทั้ง100คนนะคะที่เข้ามาแล้วตอนนี้เนาะอันนี้กำลังทวนกราฟเมื่อวานกันอยู่นะคะก็เนี่ยโซนเนี้ยอย่างสวยทุกคนครั้งแรกลงมาสัมผัสแรกหลังจากที่ทุบก็ลูดขึ้นไป ครั้งที่2อันนี้มีสัญญาณ confirm ด้วยนะคะแล้วก็ปรับตัวลูดขึ้นไปเยอะมากชุดนี้เป็นชุดที่ฟิล์มได้ buy มานะคะชุดที่3เป็นชุดที่ส่งสัญญาณเทรดใน Telegram ด้วยนะคะชุดนี้ มันก็คือ QM นั่นเอง pattern ง่ายๆอ่ะทุกคนที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอ่ะ นี่ pattern QM โอ้โหแล้วดู QM นี้นะคะรอบที่1ส่งสัญญาณไปให้ทุกคน buy ที่2330ฮ่าฮ่า2330ผลปรากฏว่าปลายไส้เลย โอ้ my god คือเมื่อวานนี้แบบเทคนิคเป๊ะมากนี่2330ไม่แน่ใจว่าใครได้อยู่ในห้อง confirm สัญญาณเทรด Bravo Telegram บ้างนะคะนี่2330แล้วก็ราคาเนี่ยขึ้นไป TP นะคะ 1,100 จุดมั้ง1,100 จุดนะคะแล้วก็ม้วนกลับมาอีกทีนี้เนี่ยดึกแล้วนะคะพิมก็นอนแล้วไม่ได้ดูกราฟแล้วโอ้เที่ยงคืนแล้วตอนมันลงมาอีกจังหวะหนึ่งเนาะเที่ยงคืนลงมาที่เดิม QM เนี่ยที่เดิมนะคะแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาอีกแล้วก็ลงมาอีกอันนี้กี่โมงเนี่ย ตีหนึ่งครึ่งโอ้โห <laughs> ตีหนึ่งครึ่งมีใครยังเทรดอยู่ไหมคะถ้ามีใครยังเทรดอยู่ก็น่าจะได้ buy ตรงนี้มาอีกรอบนึงนะ2330บอกเลยว่าเหนียวเหนียวมากนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยก็ดันราคาขึ้นมาแล้วนะคะวันนี้เนี่ยขึ้นมาถึง2346เกือบจะ2347แล้วโอ้โห สวยอ่ะสวยมากนะคะใครฟังแล้วฟังมาถึงตรงนี้แล้ว get นะคะพิมพ์มาหน่อยค่ะว่า2330อ่ะพิมพ์มาถึงไม่ใช่พิมพ์มาถึง ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว get นะคะพิมพ์2330มาหน่อยสวยมากสวยจีจี นี่โซนนี้เลยนะคะ2330ก็ถ้าเกิดว่าติดตามฟิล์มมาตลอดเนี่ยทุกคนก็จะรู้เนาะว่าเราอะเทรดตามเทรนด์เป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมคะต่อให้ข่าวอะมันจะพาทุบลงมาไม่ต้องกลัวเลยนะโอเคไหมไม่ต้องกลัวเลยทุกคนก็จะเห็นว่าหลายๆครั้งอะมันทุบก็จริงแหละแต่พอมันมาถึงจุดที่เรารอจุดที่มี demand อ่ะจุดที่มีของอ่ะนะคะมันก็เด้งอยู่ดีมันก็เด้งตามเทคนิคนะคะบางทีเนี่ยข่าวทุกคนเคยเห็นอย่างนี้ไหมว่าข่าวเนี่ยออกมา ทุบใช่ไหมทุบก่อนนะแต่สุดท้ายมันบิน เยอะกว่าเดิมอีกใครเคยเจอบ้างพิมพ์เคยเจอมาให้พิมพ์หน่อย ทันไหมทันไหมคือข่าวอ่ะออกมาทุบ โอเคไหมข่าวออกมาทำให้ดอลลาร์แข็งแล้วทองก็ทุบ แต่มันทุบไม่เยอะโอเคป่ะมันทุบลงมามาเจอ demand อ่ะกลับบินขึ้นไปหนักกว่าเดิมอีกถ้าเกิดว่าใครดูแต่ข่าววิเคราะห์แต่ข่าวแต่ไม่รู้เทคนิคพวกเนี้ยก็จะงงได้ว่าเอ้า ทำไมดอลลาร์แข็งแต่ทองบินวะ นั่นแหละทุกคนก็จะงงไงใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะคะหลายๆคนเคยเจอนะคะเคยเจอบ่อยเลยนะคะ Non-Farm รอบที่แล้วถูกต้องมันทุบนะแต่มันทุบนิดเดียวอะทุบเป็นเหมือน panic จากข่าวอะ get ปะทุบเพราะ panic จากข่าวแค่นิดเดียวแต่พอทุบมาแล้วเจอ demand ปุ๊บก็พุ่งต่อตามเทคนิคสุดท้ายพิมพ์ก็เลยแบบว่าไม่ได้วิเคราะห์ข่าวแหละขอแค่รู้ว่าวันนี้มีข่าวอะไรที่เราควรจะต้องระมัดระวังแค่นั้นพอไม่เคยจะต้องไปวิเคราะห์แบบว่าอู้เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยววันนี้โอ้โหข่าวตัวเลขออกมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะ buy หรืออะไรไม่เลยสุดท้ายก็คือวิเคราะห์ตามเทคนิค แล้วก็เทรดตามเทคนิคปกติ นะคะข่าวเนี่ยมันเหมือนเป็นแค่ตัวเร่งปฏิกิริยา สำหรับพิมนะ ข่าวเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาให้มันมาถึงโซนที่เรารอได้ไวขึ้นและพาเราไป TP ได้ไวขึ้นนี่คือ mindset ของพิมสำหรับข่าว โอเคป่ะ อันนี้เป็น mindset ของพิมสำหรับพวกข่าวต่างๆนะเนี่ยหลายๆคนเคยเจอนะคะนั่นแหละเนาะก็สุดท้ายเทรดตามเทคนิคนะคะแล้วก็เนี่ยราคาก็ปรับตัวขึ้นมานะคะสวยมากทีนี้วันนี้เทรดยังไงต่อดีอ่ะเราเรื่องเมื่อวานจบแล้วมาดูวันนี้ต่อ วันนี้นะคะ สำหรับภาพใน time frame day ก่อน ไปดู day ซิ day ปิดยังไงวิ day ปิดแดงอะ day ปิดแดงลงมาแบบนี้ยังไงดี day ปิดแดงลงมาแบบนี้ทำอย่างไรดีเอาจริงก็ ยังไม่ได้บ่งบอกอะไรนะว่ามันจะลง <laughs> ยังไม่ได้บ่งบอกอะไรว่ามันจะลงเพียงแต่โอเคเราเห็นว่าแท่ง day เมื่อวานอะทำ high ต่ำลงแล้วก็ทำ low ต่ำลงด้วย ปิดแดง ทำ high ต่ำลงทำ low ต่ำลง โอเคแต่มันก็เป็นแค่แท่งเทียน1แท่งใช่ไหมคะปิดแดง1แท่งก็ไม่ได้ confirm ว่าเฮ้ยตรงเนี้ย จะลงแล้วนะ ทันไหม แค่แท่งเทียน1แท่งไม่ได้บ่งบอกว่าจะลงจะเปลี่ยนเป็นขาลงไม่ได้บอกแบบนั้นเพียงแค่บอกว่าแรงซื้อเริ่มอ่อนแรงแค่นั้นเอง โอเคไหมคะเพียงแค่บอกว่าแรงซื้อเริ่มอ่อนแรงอย่างเช่นแท่งนี้ก็เหมือนกันแท่งนี้ก็ปิดแดงนี่แต่สุดท้ายเป็นไงคะวันถัดไปก็เขียวขึ้นไปเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะกับอีกจุดหนึ่งคือจุดที่มันเกิดแท่งสีแดงแบบเนี้ย จริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นจุดที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงหรือว่าเป็น supply zone ที่แข็งแรงเราถึงจะให้ความสำคัญกับมันว่ามีโอกาสที่จะกลับตัว ทันปะอ่ะใครทันพิมพ์ทันมานะใครทันพิมพ์ทันมาแท่งแดงแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะลงโอเคไหมไม่ได้หมายความว่าจะกลับตัวลง เนาะจะต้องดูด้วยว่าจุดนั้นน่ะจุดที่มันเกิดอ่ะเป็นจุดที่มีนัยยะหรือเปล่าเป็นจุดที่มี supply zone ที่แข็งแรงเป็นจุดที่มีแนวต้านที่แข็งแรงหรือเปล่าถ้าไม่ ก็อาจจะเป็นแท่งเทียนธรรมดาแท่งเดียวอาจจะไม่ได้บ่งบอกว่าจะลงโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังบางคนแบบว่าหุ้ยเห็นแท่งแดงแบบนี้วันนี้ sell รัวๆทั้งที่เทรนก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะถ้าทันพิมพ์ทันมา เยี่ยมเลย เป็น QM ยังไงมองไม่ออก โอเค เดี๋ยวจะตีให้ดูนะคะ เมื่อกี้เนาะเป็น QM buy นะคะ ทัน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  เยี่ยม อ่ะ นะคะ อันนี้เป็น time frame day นะคะ ก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นั่นแหละนะคะ ทีนี้ 4 ชั่วโมง ติด demand ค่ะ 4 ชั่วโมงติด demand ตรงนี้ที่เรา buy กันเมื่อวานเนี่ย 2330 เนี่ยนะคะ แล้วก็เห็นไหมว่าลูดไส้ด้านล่างนะคะ ลูดไส้ด้านล่างหมายความว่ามีแรงซื้ออยู่นะ โอเคไหมยังคงมีแรงซื้ออยู่ตรงนี้นะคะทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวดันตัวขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็ 4 ชั่วโมงก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ 1 ชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง 1 ชั่วโมงเนี่ยพิมมองว่าราคามันเริ่มพักตัว อ่ะราคามันเริ่มพักตัวเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ราคาเริ่มพักตัว เพราะ จุ๊บ จุ๊บ ดูจากสวิง นี่สวิงมานี่เห็นไหมพุ่งขึ้นมานี่ แล้วก็ย่อมานี่ แล้วตอนนี้อยู่ตรงเนี้ย เห็นปะมันยังไม่ได้ทำ high low ต่ำลง หรือว่ายังไม่ได้ยก high ยก low ใน time frame 1 ชั่วโมง ตอนนี้ มันอาจจะพักตัวแบบนี้ต่อก็ได้ โอเคไหมอาจจะเป็นสามเหลี่ยมปากปิดไปก็ได้ใน time frame 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงยังไม่ชัดเจน เคลียร์ไหม time frame 1 ชั่วโมงตอนนี้ยังไม่ชัดเจน ซึ่งโอเคแหละ มันยังไม่ชัดเจน แต่เทรนด์หลักของเรายังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้น เพราะฉะนั้นหน้าเทรด buy ก็ยังคงได้เปรียบอยู่ ทันไหมคะทุกคน หน้าเทรด buy ก็ยังคงได้เปรียบอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ยังคงหาจังหวะในการเทรด buy กันต่อ เพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีโซนไหนที่สดใหม่ อาจจะยังไม่มีโซนไหนที่สวยๆที่เราจะเทรด buy โซนที่สวยอ่ะเมื่อวานมันใช้ไปหมดแล้วสำหรับโซนเนี้ยเห็นไหมโซนข้างล่างเนี่ยใช้แล้วแล้วใช้หลายรอบแล้วด้วย แล้วก็ QM ที่มันสร้างมาก็ใช้แล้วเช่นเดียวกันเมื่อกี้เพื่อนถามว่าเป็น QM ตรงไหนเป็นตรงนี้นะคะ เป็น QM buy นี่เห็นไหมสวิงนี้เนี่ยส่งขึ้นมาทำลายสวิงด้านข้างไปนะคะ ก็สูงกว่า แล้วก็ย่อลงมาตรงนี้มาถึงโซนที่เป็น QM แล้วก็ปรับตัวขึ้น นี่ โอเค เป็น QM ตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวกาง Fibo ให้ดูด้วย <coughs> ตวิงนี่อ่ะจะได้เห็นชัดๆเนี่ย 61.8 ถึง 78.6 นี่เลย สวยมาก แล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นไป นะคะ โอเค เพราะฉะนั้น ทุกคน get เนาะ4 ชั่วโมงยังขึ้น day ยังขึ้น แต่ตอนนี้ 1 ชั่วโมงเริ่มพักตัวแล้วก็ยังไม่มีโซนตรงไหนที่สวยๆ โอเคไหม เพราะฉะนั้นแผนในวันนี้นะคะ ฟังดีๆนะ แผนในวันนี้พิมพ์จะรอให้เขาสร้าง demand ที่สวยอีกครั้งหนึ่ง Demand ที่สดใหม่ demand ที่ imbalance แข็งแรง demand ที่ ราคายังไม่เคยถูกทดสอบมาก่อนนะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกว่าโซนล่างใช้แล้วหลายรอบนะคะ QM ใช้แล้วหลายรอบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วตอนนี้ราคากำลังพักตัวยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พิมจะรอก็คืออาจจะต้องให้ราคาเนี่ยมันสร้าง เป็น pattern ที่เป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งใน 1 ชั่วโมงอะ pattern ที่เป็นขาขึ้นเป็นยังไง เป็นแบบนี้ โอเคไหมก็คือกลับมายก high ยก low ให้ได้อะแล้วก็สร้าง demand ที่แข็งแรง ถ้าสร้าง demand ที่แข็งแรงแบบนี้ได้ ก็รอให้มันย่อมาที่ demand แล้วก็ buy ขึ้นไป แบบนี้ โอเคไหมคะ อันนี้คือ pattern ที่ 1 ที่เราจะกลับมา buy นะคะ pattern ที่ 2 ก็คือ QM โอเคไหม ตอนนี้มันอาจจะ sideway ดองแดงนู่นนั่นนี่อะไรของมันก็ไม่รู้แหละ แต่ถ้าเกิดว่ากลับมาสร้างเป็น pattern ที่เป็น QM แบบนี้ ก็กาง Fibo แล้วก็รอให้มันย่อมาที่โซน QM แล้วก็ buy อ่ะ แบบนี้เลย รอให้เกิด 2 ภาพนี้นะคะสำหรับวันนี้ โอเคไหมนี่โซนที่ 1 โซนที่ 2 ซึ่งตอนนี้ยังไม่เกิด <laughs> ตอนนี้มัน sideway อยู่นะคะ ถ้ามัน sideway แบบนี้ไม่มีโซนอันไหนสวยๆ ไม่มีโซนไหนที่ เฮ้ย โซนเนี้ยแจ่มนึกออกปะมันมีแต่แบบตรงนี้ก็ มองเป็นโซนได้ไหมวะ แบบว่า <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบก้ำกึ่งหรือแบบไม่มั่นใจอะถ้าโซนไหนที่แบบดูแล้วมันไม่มั่นใจอะพิมก็จะไม่เทรดเลย get ไหมก็จะไม่เทรด ก็เรารู้อยู่แล้วว่าแบบโอ้ขนาดเราเองยังแบบได้ไหมวะแบบไม่มั่นใจอะพอเราเข้าเทรดด้วยความไม่มั่นใจอะ ผลลัพธ์ที่ตามมามันก็ไม่ดีอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นก็รอในจุดที่เรามั่นใจดีกว่า รอ pattern ที่เรามั่นใจ รอตามเทคนิคที่เรา backtest มาที่เราคุ้นเคยกับมันดีกว่านะคะ และนี่ก็เป็น pattern ที่เรารอ buy ในวันนี้นะคะ ทั้ง2 pattern เนาะใคร get แล้วนะคะ พิมพ์ 888 ให้พิมพ์หน่อย ใคร get แล้วพิมพ์ 888 ให้หน่อย ย่อ buy ที่ราคาไหน วันนี้ยังไม่มีราคาบอกนะคะ วันนี้ยังไม่รู้ เพราะว่ายังไม่สร้าง pattern นะคะ ก็ตามที่พิมพ์อธิบายไปเลยเมื่อกี้ เราให้สร้าง pattern 2 pattern นี้ก่อนนะคะ ราคาไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ แอดมินมาบอกว่าใครสนใจห้องเรียนนะคะ หรือห้อง Telegram ห้อง confirm สัญญาณเทรดเนี่ย สามารถทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะคะ มีน้องแอดมินรอตอบอยู่นะคะ เมื่อวาน Telegram โหดมากนะ ทีมโค้ชส่งสัญญาณเทรดกันแบบโอ้โหโบ๊ะบะโบ๊ะบะ มีทั้ง DE 40 มีทั้งUS 30 ใช่ไหมมีทั้งทองด้วยนะคะ ก็ TP กันไปแบบ โหดจริง เมื่อวานโหดจริง แล้วแต่ละคนเนี่ย RR แบบ 1.5 RR 2.2 อะไรแบบนี้นะคะ เมื่อวานก็กำไรกันจุกๆเลยสำหรับห้อง Telegram เนาะใครอยากเข้า ห้อง confirm สัญญาณเทรด Telegram ทักแอดมินได้เลยนะคะ บอกก่อนนะว่าไม่อยากให้เข้ามารับสัญญาณอย่างเดียวนะ ฟังปลดฟังตรงนี้นะคะ ไม่อยากให้เข้ามาแล้วแบบกดเทรดตามอย่างเดียวโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงเทรดตรงนี้ โอเคไหมแต่ฟิล์มไว้วางใจทุกคนอยู่แล้วแหละที่ฟังไลฟ์ฟิล์มอยู่ตอนนี้ประมาณ150คนคือทุกคนต้องมีความรู้พื้นฐานติดหัวบ้างแหละนะคะมาฟังฟิล์มวิเคราะห์มาฟังมุมมองทองเนี่ยต้องมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วแหละว่าวันนี้รอเทรดตรงไหนตรงไหนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่หลายๆคนอาจจะขาดอยู่ก็คือเนี่ยราคามันมาตามกรอบตามโซนที่โค้ชให้ไว้แล้วแต่ไม่มั่นใจในการกดเข้าเทรดเฮ้ยสรุปแล้วมันได้ไหมวะสรุปเข้าได้เลยไหมหรือวาง SL ตรงไหนดี TP ตรงไหนดีอาจจะยังไม่มีทักษะตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่พอมีความรู้อยู่แล้วพอมีพื้นฐานพอแบบว่าได้ฟังมุมมองทองของฟิล์มมาเรื่อยๆแล้วพอ get แล้วว่า วันนี้หน้าเทรดไหนได้เปรียบวันนี้รอเทรดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยขาดแค่ความมั่นใจในการ confirm เข้าเทรดแนะนำให้เข้ามาในห้อง Bravo นะคะ Bravo Telegram ห้อง confirm สัญญาณเทรดนะคะ ก็เหมือนนั่นแหละตามชื่อห้องอ่ะไม่ได้ใช้ชื่อห้องว่าห้อง Signal เป็นห้อง confirm สัญญาณเทรดหมายความว่าคุณจะต้องมีความรู้ติดหัวมาแล้วว่าวันนี้รอตรงไหน พอมันถึงโซนทีมโค้ชแค่มา confirm ให้นะคะมาบอกให้ว่าวาง SL ตรงนี้นะ TP ตรงนี้นะ แล้วเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับสัญญาณเทรดไม่เอาแบบว่าเข้ามารับสัญญาณอย่างเดียวโดยที่ไม่รู้ว่าตรงนี้กดเทรดเพราะอะไร แล้วพอแพ้ก็ไม่รู้ว่าแพ้เพราะอะไร TP ก็ไม่รู้ว่า TP เพราะอะไร เพราะถ้าทำแบบนั้นนะคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะคะแต่ห้องนี้อยากให้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเก่งขึ้นเก่งขึ้นไปพร้อมๆกันร่วมกับการได้กำไรด้วยโอเค ใครอยากเรียนรู้นะคะก็เข้ามาในห้อง confirm สัญญาณเทรด Telegram ถ้าเกิดว่าใครมาเอาสัญญาณเทรดอย่างเดียวไม่แนะนำโอเคไหมไม่แนะนำให้เข้ามานะคะ เพราะอย่างที่บอกอะถ้ามาเข้ามาแล้วแบบไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยอะมันจะไม่ได้อะไรนะคะ โอเค มองแถว2335 2333เป็นกลุ่มเบสได้ไหม โอเคเดี๋ยวนะ2335อ๋ออย่างที่พิมพ์บอกมองได้ค่ะนี่ใช่ไหม มองได้นี่เลยตรงนี้ที่พิมพ์ตีมันมองได้ค่ะแต่ว่ามันไม่สวยอะแล้วก็ตอนนี้มันพักตัวด้วยค่ะ โอเคไหมมันไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็มันพักตัวด้วยเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดว่าเราเทรด ในจุดที่มันเป็นจุดที่พักตัวมันมีโอกาสที่จะแพ้มากกว่านะคะจุดไหนที่อย่างที่พิมพ์บอกว่าไม่มั่นใจ win rate ที่เก็บมาไม่เคยเทรดท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่เอาก็จะรอให้เขาสร้าง pattern ที่เรา คุ้นเคยรอสร้าง pattern ที่เราได้ backtest มาที่เรามั่นใจมากกว่านะคะ อ่ะประมาณนี้สำหรับ แผนทองในวันนี้นะคะส่วนถ้าเกิดว่าใครจะเทรด sell ตอนนี้มันมี supply zone อันหนึ่งนะคะที่น้องเขาสร้างไว้เมื่อวานคือตรงนี้ มี supply นี้อยู่อันหนึ่ง เป็น supply zone 1ชั่วโมงนี่แหละ แต่ก็นั่นแหละนะ supply zone 1ชั่วโมง แต่เทรนที่ใหญ่กว่ามันเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเทรด sell แนะนำให้เทรด sell แค่สั้นๆ และจะต้อง confirm ก่อน ไม่ใช่เข้าโซนมาแล้ว sell ทันทีไม่ได้ เพราะบางทีเข้าโซนมาแล้วมันไม่มีสัญญาณ confirm ในการกลับตัว ก็แหกเลยนะคะ แหกง่ายๆเลยนะคะ แต่ถ้าเข้ามาแล้วมีสัญญาณ confirm ให้กลับตัว อย่างเช่นใครเรียนคอร์ส scalping อะไรเงี้ย รู้ว่าจะต้อง confirm ยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ sell ได้เนาะ ก็เทรด sell สั้นๆก่อนแล้วกันนะคะสำหรับแผน sell เนาะ วันนี้ยังคงมองแผน buy เป็นหลัก อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหม จริง เดี๋ยวพี่จะต้องไปประชุมต่อแหละ <laughs> ตอนแรกว่าจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ ตอนนี้ 22 นาที อุ้ย เมื่อกี้ 22.22 ด้วย โอเคเนาะ แผนวันนี้นะคะ ก็ยังรอเทรด buy อยู่ แต่ว่ารอให้สร้าง pattern ที่ชัดเจนก่อนนะ ถ้ามันยังไม่ได้สร้าง pattern อะไรที่ชัดเจน ก็รอต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าทองไม่มีอะไรที่เทรดได้ ก็ไปเทรดตัวอื่นก่อนนะคะ อย่างของฟิล์มเนี่ยเทรดหลักอยู่ 3 ตัวนะคะ จะมีทอง มี DE40 แล้วก็มี US 100นะคะ DE40 กับ US 100เนี่ยเป็นดัชนีนะคะ ซึ่งก็โอ้โห ถ้าเกิดว่าใครชอบเทรดทองเนี่ย น่าจะชอบ 2 ตัวนี้มากๆ เพราะว่ามันเร็วแรงนะคะทำกำไรได้หลายครั้งต่อวันนะคะ ดัชนี 2 ตัวนี้เนาะ ใครสนใจก็จริงๆไปดูใน YouTube ได้นะคะ มีโค้ชแวม โค้ชตั๊กนะคะโค้ชแวมกับโค้ชตั๊กมาอัดคลิปมุมมองดัชนีให้ทุกวันเลยนะคะ ใครอยากรู้ว่าดัชนีวันนี้รอเทรดตรงไหนก็ไปดูคลิปมุมมองดัชนีได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ